จากคลิปที่แล้วที่เราได้นำเสนอข่าวรัฐบาลเมียนมาระเบิดตึก อาคารฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์ ทั้งคาสิโน โรงแรม และสถานบันเทิง ณ เคเคปาร์ค เขตพิเศษภายใต้การดูแลของกองกำลัง BGF และใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ในการรื้อถอน เพื่อแสดงให้นานาชาติเห็นว่าเมียนมาได้ทำการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจัง โดยในวันนี้ 18 พฤศจิกายน 2568 สำนักข่าวออนไลน์ The Reporter ได้เผยแพร่คลิปความเสียหายใน เคเคปาร์ค เมืองเมียวดี เมียนมา จากการปฏิบัติการกวาดล้างสแกมเมอร์ อาคารถูกระเบิดและรื้อถอนทั้งเมือง มีการจับกุมชาวต่างชาติได้มากกว่า 2,000 คน และมีชาวต่างชาติหลบหนีเข้ามาฝั่งไทย อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก 1,598 คน รวมกว่า 28 ประเทศ ทั้งชาวจีนและไทย ซึ่งขณะนี้ใน เคเคปาร์ค ไม่มีคนหลงเหลืออยู่ภายในแล้ว ด้านหน้ามีกำลังทหารเมียนมาคอยดูแลการเข้าออก ร่วมกับกองกำลัง BGF ที่คุมพื้นที่นี้ แต่หลังจากที่ BGF หรือกองกำลังพิทักษ์ชายแดนประกาศว่าจะกวาดล้างสแกมเมอร์ให้ราบคาบเป็นครั้งสุดท้าย ทำให้คนจีนในชเวโกโกแตกตื่นเริ่มทยอยเก็บสัมภาระพากันขึ้นรถหลบหนีออกจากเมืองชเวโกโก ซึ่งคาดว่าจะข้ามหนีมาฝั่งประเทศไทย และไทยได้ช่วยเหลือทางมนุษยธรรมนำตัวมาดำเนินคดีหลบหนีเข้าเมือง ผ่านกระบวนการคัดกรองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ตามกลไก NRM ซึ่งพบเหยื่อค้ามนุษย์ 5 รายที่เหลืออยู่ระหว่างการผลักดันกลับประเทศต้นทาง ซึ่งแน่นอนว่ากองกำลัง BGF ทำเป็นเหมือนว่าจะปราบปรามสแกมเมอร์ก็เพื่อผลงานและฟอกตัวเองก่อนที่รัฐบาลจะมาล้างบาง เข้าปราบปรามและใช้มาตรการรุนแรงเหมือนใน เคเคปาร์ค โฆษกของกองกำลัง BGF ให้สัมภาษณ์กับ The Reporter โดยย้ำว่าการเปิดฉากปฏิบัติการต่อต้านเครือข่ายสแกมเมอร์ในพื้นที่ชเวโกโก มีเป้าหมายเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของชาวกะเหรี่ยง ชุมชนในรัฐกะเหรี่ยง ผู้นำ BGF รวมถึงชื่อเสียงของประเทศเมียนมาเพื่อแสดงให้ทั่วโลกเห็นว่าพวกเขาไม่ยอมเพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของผู้คน และเขายังได้ระบุว่าการกวาดล้างครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสามารถจับกุมและช่วยเหลือชาวต่างชาติได้ถึง 1324 คน และส่งกลับประเทศไปแล้ว 9,057 คน โดยมากกว่าครึ่งเป็นชาวจีน ส่วนที่เหลือเป็นผู้คนจากกว่า 40 ประเทศทั่วโลก ทั้งจากทวีปแอฟริกาและเอเชีย แต่เพียงไม่กี่เดือนถัดมากลับมีแรงงานนับหมื่นคนหลั่งไหลเข้ากลับสู่พื้นที่ เคเคปาร์คและชเวโกโกอีกครั้ง และขบวนการสแกมเมอร์ก็กลับมาเปิดดำเนินการปกตินำไปสู่คำถามใหญ่ คนต่างชาติเหล่านี้ถูกลำเลียงกลับมาสู่เมียวดีได้อย่างไร ทั้งที่เป็นคนกลุ่มใหม่ต้องบินเข้าประเทศไทย ผ่านสนามบินสุวรรณภูมิหรือดอนเมือง แล้วถูกนำตัวต่อไปยังอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก่อนจะลักลอบข้ามแม่น้ำเมยเข้าสู่เมียวดี และกระจายตัวไปยังศูนย์ปฏิบัติการต่างๆ เฉพาะเมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานว่ามีชาวจีนกว่าพันคนหลบหนีออกจากชเวโกโก ขณะที่ยังคาดว่ามีชาวต่างชาติอีกจำนวนมากถูกบังคับควบคุมตัวทำงานอยู่ในอาคารสแกมเมอร์ ซึ่ง BGF ระบุว่าเข้าปฏิบัติการช่วยเหลือในเช้าวันนี้ไม่ต่ำกว่า 1,000 คน อย่างไรก็ตามยังมีผู้คนอีกนับหมื่นที่กระจายอยู่ตามอาคารสแกมเมอร์หลายแห่ง ซึ่งแม้จะไม่ใช่คอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่แบบชเวโกโกหรือ เคเคปาร์ค แต่ก็ก่อสร้างแล้วก็ยังกระจายตัวอยู่ในเมืองเมียวดีและพื้นที่รอบนอก ประเด็นดังกล่าวทำให้เกิดข้อสงสัยต่อปฏิบัติการปราบปรามของรัฐบาลเมียนมาและ BGF ว่าแท้จริงแล้วเป็นการปราบปรามอย่างจริงจัง หรือเป็นเพียงการสร้างภาพ เนื่องจากเครือข่ายสแกมเมอร์ยังคงดำเนินกิจกรรมได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด ยิ่งไปกว่านั้นแม้ BGF จะออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และเป็นเพียงผู้ให้เช่าพื้นที่เท่านั้น แต่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินต่อผู้นำ BGF และครอบครัวไปแล้ว ดังนั้นปฏิบัติการในชเวโกโกครั้งนี้ จึงอาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่ BGF จะใช้ลบภาพเชื่อมโยงกับธุรกิจผิดกฎหมาย หากต้องการกอบกู้ศักดิ์ศรีศรัทธาและความเชื่อถือของชาวกะเหรี่ยงและรัฐกะเหรี่ยงอย่างแท้จริง BGF ต้องยุติบทบาทในเครือข่ายธุรกิจสีเทาทั้งหมดก่อนที่องค์กรและผู้นำของตนจะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้าย